อยู่อย่างพอเพียงดีกว่านั่งรอใครมาช่วย อย่ารอวันที่ใครสักคนจะมาช่วยคุณ คุณเคยคิดไหมว่า ถ้าวันหนึ่งชีวิตมันหนักขึ้นกว่านี้ ใครจะเป็นคนยื่นมือมาช่วยคุณจริง ๆ หลายคนใช้ชีวิตอยู่กับความหวังเงียบๆ หวังว่าวันหนึ่งลูกจะโต หวังว่าวันหนึ่งใครสักคนจะเข้าใจ หวังว่าวันหนึ่งสถานการณ์จะดีขึ้นเอง เราบอกตัวเองว่า ตอนนี้ยังไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยแก้ ถ้าลำบากจริง ๆ คงมีคนช่วย แต่ความจริงที่โลกไม่เคยพูดตรงๆ คือ ไม่มีใครถูกจ้างมาแบกชีวิตเราแทนเรา คนที่คุณหวังพึ่งอาจกำลังแบกภาระของตัวเองอยู่ ลูกที่คุณรักอาจกำลังดิ้นรนกับชีวิตของเขา เพื่อนที่เคยใกล้ วันหนึ่งก็อาจห่างไปตามเวลา ไม่ใช่เพราะเขาใจร้าย แต่เพราะทุกคนต่างมีชีวิตของตัวเอง วันที่คุณยังแข็งแรง คุณอาจไม่รู้สึกอะไร แต่วันที่สุขภาพเริ่มถดถอย วันที่รายได้ไม่มั่นคงเหมือนเดิม วันที่ค่าใช้จ่ายมากขึ้นกว่าที่คิด วันนั้น การรอจะกลายเป็นความกลัว และความหวังจะกลายเป็นภาระในใจ การไม่รอไม่ใช่การไม่รักใคร แต่คือการรักตัวเองให้มากพอที่จะไม่ฝากอนาคตไว้กับความไม่แน่นอน เพราะชีวิตจริงไม่เหมือนในคำปลอบใจ ไม่มีใครรับประกันว่าจะมีคนอยู่ตรงนั้นเสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณทำได้แน่นอน คือเตรียมตัวเองตั้งแต่วันนี้ ลดความจำเป็น ลดภาระ ลดการใช้ชีวิตเกินกำลัง อยู่อย่างพอเพียง ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีทางเลือก แต่เพราะคุณเลือกไม่เป็นภาระใคร วันที่คุณพึ่งตัวเองได้ คุณจะไม่ต้องกลัวการถูกทอดทิ้ง ไม่ต้องกลัวการรอคอย และไม่ต้องกลัวการผิดหวัง เพราะต่อให้ไม่มีใครมาช่วย คุณก็ยังยืนอยู่ได้ด้วยขาของตัวเอง จำไว้ให้ดี อย่ารอวันที่ใครสักคนจะมาช่วยคุณ เพราะวันที่ดีที่สุดในการช่วยชีวิตคุณ คือวันนี้
การรอไม่เคยทำให้ชีวิตมั่นคงขึ้น การรอเป็นสิ่งที่เราทุกคนคุ้นเคย เรารอให้ทุกอย่างดีขึ้น รอให้ปัญหาคลี่คลาย รอให้ชีวิตเข้าที่เองตามเวลา เรารอเงินเดือนขึ้น รอหนี้ลด รอให้ลูกโต รอให้ใครสักคนเข้าใจและเข้ามาช่วย รอให้วันหนึ่งเราจะพร้อมกว่านี้ แต่ความจริงที่หลายคนไม่ยากยอมรับคือ การรอไม่เคยทำให้ชีวิตมั่นคงขึ้นเลย เพราะในระหว่างที่คุณกำลังรอ เวลาไม่เคยหยุด ค่าใช้จ่ายไม่เคยหยุด อายุและสุขภาพก็ไม่เคยหยุดเช่นกัน หลายคนบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ไหว เดี๋ยวค่อยเริ่ม แต่คำว่าเดี๋ยวมักจะยืดออกไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันกลายเป็นคำว่า สายไปแล้ว การรอทำให้เรารู้สึกเหมือนยังมีทางเลือก แต่ในความเป็นจริง มันกำลังปิดทางเลือกของเราไปทีละน้อย โดยที่เราไม่รู้ตัว คุณอาจรอให้มีเงินมากกว่านี้ ก่อนจะเริ่ม เก็บ รอให้มีเวลามากกว่านี้ ก่อนจะดูแลสุขภาพ รอให้ปัญหาน้อยกว่านี้ ก่อนจะจัดการชีวิต แต่ชีวิตไม่เคยเรียบร้อยพร้อมให้เราเริ่ม คนที่มั่นคงในชีวิต ไม่ใช่คนที่รอจนทุกอย่างพร้อม แต่คือคนที่เริ่มทั้งที่ยังไม่พร้อม ความมั่นคงไม่เกิดจากโชค ไม่เกิดจากการมีใครมาช่วย แต่มันเกิดจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน ตัดสินใจใช้จ่ายน้อยลง ตัดสินใจไม่สร้างภาระเพิ่ม ตัดสินใจเก็บแม้จะได้เพียงเล็กน้อย ตัดสินใจพึ่งตัวเองให้มากขึ้น การรออาจทำให้คุณรู้สึกสบายในวันนี้ เพราะยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แต่ราคาที่ต้องจ่ายคือความไม่มั่นคงในวันข้างหน้า วันที่คุณยังมีแรง ยังมีสติ ยังมีโอกาสเลือก อย่าปล่อยให้มันผ่านไปกับการรอ เพราะชีวิตที่มั่นคงไม่เคยสร้างจากการนั่งรอ แต่มันถูกสร้างจากการลงมือ แม้ในวันที่ยังกลัว แม้ในวันที่ยังไม่พร้อม จำไว้ว่า การเริ่มต้นวันนี้อาจไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นทันที แต่การไม่เริ่มจะทำให้ชีวิตย่ำอยู่ที่เดิมแน่นอน
พอเพียงไม่เท่ากับจน ไม่เท่ากับลำบาก คำว่าพอเพียงมักถูกเข้าใจผิดว่า คือการใช้ชีวิตแบบจนๆ ไม่มีเงิน ไม่มีความสุข ต้องอดทนกับความลำบาก แต่ความจริงแล้ว พอเพียงไม่ได้แปลว่าจน และไม่ได้แปลว่าลำบาก พอเพียงคือการรู้จักขอบเขตของชีวิตตัวเอง รู้ว่าอะไรจำเป็น อะไรแค่ความอยาก และอะไรคือภาระที่เราไม่ควรแบก คนที่พอเพียงอาจไม่ได้มีของใหม่ตลอด อาจไม่ได้ใช้ของแพง อาจไม่ได้เที่ยวบ่อยเหมือนคนอื่น แต่เขาต้องไม่ต้องกังวลทุกครั้งที่สิ้นเดือน ความจนคือการมีรายได้ไม่พอใช้ แต่ความลำบากมักเกิดจากการใช้ชีวิตเกินรายได้ หลายคนไม่ได้จน แต่เลือกใช้ชีวิตแบบลำบาก เพราะอยากมีเหมือนคนอื่น อยากไม่ตกเทรนด์ อยากรู้สึกว่าตัวเองไม่ด้อยกว่าใคร พอเพียงคือการกล้าบอกตัวเองว่า เราไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง เพื่อจะได้รักษาสิ่งที่สำคัญกว่าไว้ คนพอเพียงเลือกความสบายใจมากกว่าความอวดดี เลือกความมั่นคงมากกว่าความหรูหรา เลือกอนาคตมากกว่าความสุขชั่วคราว เขาอาจใช้โทรศัพท์เครื่องเดิมนานกว่าคนอื่น แต่เขาไม่ต้องเครียดกับหนี้ผ่อน เขาอาจอยู่บ้านหลังเล็ก แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาในวันหนึ่ง ความพอเพียงไม่เคยทำให้ชีวิตแคบลง ตรงกันข้าม มันทำให้ชีวิตโล่งขึ้น เมื่อค่าใช้จ่ายลดลง แรงกดดันก็ลดลง เมื่อไม่ต้องวิ่งตามคนอื่น ใจก็สงบขึ้น พอเพียงไม่ใช่การตัดความสุขออกจากชีวิต แต่คือการเลือกความสุขที่ไม่ทำร้ายอนาคต มันคือการมีเงินพอใช้ แม้จะไม่มาก มีชีวิตที่ไปต่อได้ แม้ไม่มีใครช่วย และวันที่ชีวิตมีปัญหา คนพอเพียงจะไม่ล้มเพราะภาระที่ตัวเองสร้างขึ้น ดังนั้น อย่าเข้าใจผิดว่า การพอเพียงคือการยอมแพ้ หรือการถอยหลัง แท้จริงแล้ว มันคือการก้าวออกจากวงจรของความเครียด ความกลัว และความลำบากที่ไม่จำเป็น พอเพียงไม่ใช่เพราะเราไม่มีทางเลือก แต่เพราะเราเลือก ชีวิตที่เบา มั่นคง และไม่ต้องพึ่งใครในวันข้างหน้า
พอเพียงคือการรู้จักหยุดเปรียบเทียบ หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนจำนวนมาก ไม่มีวันรู้สึกพอ ไม่ใช่เพราะเขามีน้อย แต่เพราะเขาเปรียบเทียบมากเกินไป เราเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับภาพชีวิตของคนอื่น ในโลกโซเชียล เปรียบเทียบรายได้ บ้าน รถ การใช้ชีวิต ทั้งที่เราไม่เคยเห็นภาระที่เขาแบกอยู่ การเปรียบเทียบทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตเราช้ากว่า น้อยกว่า ด้อยกว่า ทั้งที่ความจริง เราอาจกำลังเดินอยู่ในจังหวะของตัวเอง พอเพียง เริ่มต้นจากการรู้ว่า ชีวิตของแต่ละคนไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เหมือนกัน บางคนเริ่มต้นด้วยต้นทุนสูง บางคนเริ่มจากศูนย์ บางคนต้องดูแลครอบครัว บางคนต้องดูแลสุขภาพ แต่การเปรียบเทียบไม่เคยสนใจบริบทเหล่านี้ มันสนใจแค่ผลลัพธ์ที่เห็น แล้วตัดสินคุณค่าเราทันที เมื่อคุณหยุดเปรียบเทียบ คุณจะเริ่มมองเห็นความจริงว่า หลายสิ่งที่เราอยากได้ ไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นต้องมี หลายค่าใช้จ่าย ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่มันแค่ทำให้เราดูดีขึ้น ในสายตาคนอื่น คนที่พอเพียง ไม่ได้ปิดตาตัวเองจากความก้าวหน้า แต่เขาเลือกไม่เอาชีวิตตัวเอง ไปวัดกับชีวิตของใคร เขาวัดความสุขจากความสบายใจ ไม่ใช่จากสายตาคนอื่น เขาวัดความสำเร็จจากความมั่นคง ไม่ใช่จากคำชม การหยุดเปรียบเทียบ ไม่ได้ทำให้คุณหยุดพัฒนา แต่มันทำให้คุณพัฒนาในทิศทางที่ไม่ทำร้ายตัวเอง เมื่อคุณไม่ต้องวิ่งตามใคร คุณจะมีแรงเหลือ ไปดูแลสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เช่น สุขภาพ ครอบครัว และอนาคตของตัวเอง พอเพียง จึงไม่ใช่การยอมรับว่าเราแพ้ แต่คือการยอมรับว่า ชีวิตของเรามีค่า โดยไม่ต้องเหมือนใคร และวันที่คุณหยุดเปรียบเทียบ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า สิ่งที่คุณมีอยู่ อาจไม่มาก แต่เพียงพอ และเพียงพอจริง ๆสำหรับชีวิตหนึ่งชีวิต
อิสระที่แท้จริง เริ่มจากไม่เป็นภาระใคร หลายคนเข้าใจว่า อิสระคือการทำอะไรก็ได้ตามใจ อยากใช้ก็ใช้ อยากหยุดก็หยุด อยากพึ่งใครก็พึ่ง แต่ความจริงแล้ว อิสระที่แท้จริง ไม่เคยเกิดจากการพึ่งพาคนอื่น เพราะทันทีที่คุณต้องพึ่งใคร ชีวิตคุณก็เริ่มมีเงื่อนไข เริ่มมีความเกรงใจ เริ่มมีความกลัวว่าจะเป็นภาระ ไม่มีใครอยากรู้สึกว่าตัวเองกำลังรบกวนชีวิตคนอื่น แม้คนที่ช่วยจะเป็นลูก เป็นพี่น้อง หรือเป็นคนที่รักเราแค่ไหนก็ตาม การเป็นภาระไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือภาระทางใจ ความรู้สึกผิด ความอึดอัด ความเกรงใจ คือสิ่งที่ค่อยๆ กัดกินศักดิ์ศรีของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว คนที่อยู่อย่างพอเพียง อาจไม่ได้มีชีวิตหรูหรา แต่เขามีอิสระทางใจ เพราะเขาไม่ต้องคอยถามใครว่าจะรบกวนไหม เขาไม่ต้องกังวลว่าวันนี้จะมีใครว่างมาดูแลหรือไม่ ไม่ต้องกลัวว่าการเจ็บป่วยครั้งหนึ่งจะกลายเป็นภาระใหญ่ของใครสักคน อิสระคือการใช้ชีวิตได้โดยไม่รู้สึกผิด และสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่ง ไม่ต้องรวย ไม่ต้องมีเงินก้อนโต แค่มีค่าใช้จ่ายที่พอควบคุมได้ มีหนี้เท่าที่จำเป็น มีเงินสำรองพอให้หายใจได้ เท่านี้ชีวิตก็มีอิสระมากกว่าคนที่ใช้ชีวิตเกินตัวแล้ว การไม่เป็นภาระใครไม่ใช่การตัดขาดจากคนอื่น แต่คือการรักเขามากพอที่จะไม่โยนความลำบากไปให้เขาแบกแทน โดยเฉพาะกับลูกหลาน ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การผูกชีวิตเขาไว้กับเรา แต่คือการปล่อยให้เขาใช้ชีวิตของเขา โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเรา วันที่คุณยังเลือกได้ การเลือกอยู่อย่างพอเพียง คือการเลือกอิสระในอนาคต เพราะอิสระที่แท้จริง ไม่ใช่การมีใครคอยช่วยตลอดเวลา แต่คือการรู้ว่าต่อให้ไม่มีใครช่วย เราก็ยังยืนอยู่ได้ และนั่นแหละคือความสงบและศักดิ์ศรีที่ไม่มีเงินก้อนใหญ่ไหนซื้อได้ พอเพียงกับชีวิตวัยเกษียณ หลายคนมองชีวิตวัยเกษียณเป็นเรื่องไกลตัว คิดว่าเดี๋ยวค่อยคิด เดี๋ยวค่อยวางแผน เพราะวันนี้ยังทำงานได้ ยังมีแรงหาเงิน แต่ความจริงคือ ชีวิตวัยเกษียณไม่ได้เริ่มตอนวันสุดท้ายของการทำงาน มันเริ่มตั้งแต่วันที่คุณใช้ชีวิตในวันนี้
พอเพียงคือรากฐานที่สำคัญที่สุดของวัยเกษียณที่สงบ เพราะวันที่รายได้ประจำหายไป สิ่งที่ยังอยู่กับคุณคือพฤติกรรมการใช้ชีวิต ไม่ใช่เงินเดือน คนที่เคยใช้ชีวิตเกินตัวจะลำบากทันทีเมื่อรายได้ลดลง แต่คนที่เคยพอเพียงจะปรับตัวได้ง่ายกว่า พอเพียงทำให้คุณคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตแบบไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ต้องมีทุกอย่างก็อยู่ได้ ไม่ต้องใช้มากก็มีความสุขได้ นี่คือทักษะชีวิตที่สำคัญกว่าการมีเงินก้อนใหญ่เสียอีก วัยเกษียณไม่ใช่ช่วงเวลาของการแข่งขัน แต่เป็นช่วงเวลาของความสงบ ถ้าค่าใช้จ่ายของคุณยังสูง คุณจะไม่มีวันรู้สึกปลอดภัย แม้จะมีเงินเก็บอยู่ก็ตาม แต่ถ้าค่าใช้จ่ายต่ำ แม้เงินไม่มาก ใจก็เบา พอเพียงยังช่วยให้วัยเกษียณไม่กลายเป็นภาระของลูกหลาน ไม่ต้องคอยโทรขอเงิน ไม่ต้องคอยรอความช่วยเหลือ ไม่ต้องรู้สึกผิดที่ทำให้ใครต้องหนักใจเพราะเรา ความสุขของคนแก่ไม่ใช่การได้มาก แต่คือการไม่ต้องขอ การมีชีวิตวัยเกษียณที่พอเพียง คือการตื่นเช้าโดยไม่กังวล กินอยู่แบบเรียบง่าย ดูแลสุขภาพ ใช้เวลาที่เหลือกับสิ่งที่มีค่า ไม่ต้องหรู ไม่ต้องอวด แค่ไม่ทุกข์ และทั้งหมดนี้ไม่ได้เริ่มจากเงินก้อนโต แต่มันเริ่มจากการตัดสินใจในวันที่คุณยังเลือกได้ พอเพียงวันนี้คือความสงบในวันข้างหน้า เพราะวัยเกษียณที่ดีไม่ใช่วัยที่มีมากที่สุด แต่คือวัยที่อยู่ได้ อยู่พอ และอยู่โดยไม่ต้องพึ่งใคร
อยู่อย่างพอเพียง คืออยู่กับตัวเองได้ หนึ่งในความกลัวลึกๆของคนจำนวนมาก ไม่ใช่ความจน แต่คือการอยู่คนเดียว เรากลัวความเงียบ กลัวความว่าง กลัววันที่ไม่มีใครคุย ไม่มีใครมองเห็น หลายคนจึงใช้เงิน ซื้อความคึกคัก ซื้อการยอมรับ ซื้อความรู้สึกว่า เรายังมีคุณค่า แต่การอยู่อย่างพอเพียง สอนให้เรากลับมาถามตัวเองว่า ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้น เรายังอยู่กับตัวเองได้ไหม คนที่พอเพียง ไม่จำเป็นต้องมีคนร้ายล้อมตลอดเวลา เขาไม่ต้องใช้เงิน เพื่อกลบความเหงาในใจ เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเรียบง่าย กับบ้านหลังเดิม กับมื้ออาหารธรรมดา กับกิจวัตรที่ไม่หวือหวา และเขาพบว่า ความสงบไม่ได้เกิดจากการมีมาก แต่เกิดจากการต้องการน้อย การอยู่กับตัวเองได้ ไม่ใช่การตัดขาดจากโลก แต่คือการไม่ต้องพึ่งโลก เพื่อตัวเองรู้สึกมีค่า พอเพียง ช่วยให้คุณใช้เวลา กับสิ่งเล็กๆ ที่ไม่ต้องใช้เงินมาก แต่เติมใจได้จริง การดูแลสุขภาพ การปลูกต้นไม้ การเดินเล่น การอ่านหนังสือ การฟังเสียงตัวเอง เมื่อคุณใช้ชีวิตแบบนี้ ความกลัวการอยู่คนเดียว จะค่อยๆหายไป เพราะคุณรู้ว่า แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ คุณก็ไม่ว่างเปล่า คนที่อยู่กับตัวเองได้ ไม่เร่ง ไม่เปรียบเทียบ ไม่ดิ้นรน เขาใช้ชีวิตตามจังหวะของตัวเอง และนี่คืออิสระอีกแบบหนึ่ง อิสระจากการต้องพึ่งพาคนอื่น อิสระจากการต้องใช้เงิน เพื่อซื้อความหมายให้ชีวิต พอเพียง ไม่ได้ทำให้โลกแคบลง แต่มันทำให้ใจคุณกว้างขึ้น คุณจะไม่กลัววันเกษียณ ไม่กลัววันที่เงียบ ไม่กลัววันที่ไม่มีใคร เพราะคุณรู้แล้วว่า การอยู่กับตัวเองได้ คือทักษะชีวิตที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่ง และเมื่อคุณมีทักษะนี้ ชีวิตจะไม่ผลักคุณ ไปหาการพึ่งพาใคร เพียงเพื่อหนีความเหงาอีกต่อไป
วันที่ไม่มีใครช่วย พอเพียงจะช่วยคุณ ไม่มีใครอยากคิดถึงวันที่ตัวเองต้องยืนอยู่ลำพัง ไม่มีใครโทรมา ไม่มีใครถามไถ่ ไม่มีใครยื่นมือมาช่วย แต่ความจริงของชีวิตคือ วันแบบนั้นอาจมาถึง ไม่ช้าก็เร็ว ไม่ใช่เพราะใครใจร้าย ไม่ใช่เพราะโลกโหดร้ายเกินไป แต่เพราะทุกคนต่างมีภาระของตัวเอง วันที่คุณยังแข็งแรง การพึ่งพาคนอื่น อาจดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่วันที่ชีวิตสะดุด คุณจะรู้ทันทีว่า การมีหรือไม่มีใคร ส่งผลกับใจแค่ไหน ในวันที่ไม่มีใครช่วย คนที่อยู่อย่างพอเพียง จะไม่แตกตื่น ไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัว แต่เพราะเขาเตรียมตัวมาแล้ว เขาอาจไม่มีเงินมาก แต่เขามีค่าใช้จ่ายที่ควบคุมได้ เขาอาจไม่มีใครอยู่ใกล้ แต่เขามีชีวิตที่ไปต่อได้ พอเพียงไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่มันทำให้ปัญหาไม่หนักเกินกว่าที่ใจจะรับไหว เมื่อคุณไม่แบกหนี้มาก คุณไม่ต้องกลัวการขาดรายได้ชั่วคราว เมื่อคุณไม่ใช้ชีวิตเกินตัว คุณไม่ต้องหวังให้ใครมาช่วยพยุง วันที่ไม่มีใครจะกลายเป็นวันที่คุณได้เห็นว่า สิ่งเล็กๆที่คุณทำสะสมไว้ มีค่ามากแค่ไหน เงินสำรองเล็กน้อย ทักษะการใช้ชีวิต สุขภาพที่คุณดูแลมา ทั้งหมดนี้คือมือที่คอยพยุงคุณไว้ คนที่ไม่พอเพียง มักล้มแรง เพราะเขาผูกชีวิตไว้กับคนอื่น กับรายได้ก้อนเดียว กับความหวังเดียว แต่คนที่พอเพียง ยืดหยุ่นกว่า ล้มยากกว่า และลุกง่ายกว่า พอเพียง คือการไม่ประมาทชีวิต คือการไม่เอาความหวังไปฝากไว้กับใครเพียงคนเดียว วันที่ไม่มีใครช่วย จะไม่ใช่วันสิ้นหวัง ถ้าคุณช่วยตัวเองได้ และการช่วยตัวเองที่ดีที่สุด ไม่ใช่การมีมาก แต่คือการเตรียมชีวิต ให้พร้อมรับวันที่ไม่สมบูรณ์ พอเพียงอาจไม่ทำให้ชีวิตคุณหวือหวา แต่ในวันที่เงียบและยาก มันจะเป็นสิ่งเดียวที่อยู่ข้างคุณ โดยไม่ทิ้งคุณไปไหน
ความพอเพียงคือความกล้ารับผิดชอบชีวิตตัวเอง หลายครั้งที่ชีวิตไม่เป็นอย่างที่หวัง เราเผลอมองหาคนผิด โทษเศรษฐกิจ โทษโชคชะตา โทษคนรอบตัว มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะการยอมรับว่าชีวิตเราอยู่ในมือเรา เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความกล้ามาก ความพอเพียง ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือท่าทีของชีวิต คือการบอกตัวเองว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะไม่โยนภาระชีวิตไปให้คนอื่นแบกแทน การรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ไม่ใช่การแบกทุกอย่างคนเดียว แต่คือการไม่ผลักปัญหาไปให้ใครแก้แทนเรา คนที่ไม่พอเพียง มักรอให้สถานการณ์เปลี่ยน รอให้ใครมาช่วย รอให้โลกใจดีขึ้น แต่คนที่พอเพียง เริ่มจากการเปลี่ยนสิ่งที่ควบคุมได้ก่อนเสมอ เขาควบคุมการใช้เงิน ก่อนจะบ่นว่าเงินไม่พอ เขาดูแลสุขภาพ ก่อนจะโทษอายุ เขาลดความอยาก ก่อนจะโทษรายได้ ความกล้าของคนพอเพียง คือการมองชีวิตตามความเป็นจริง ไม่หลอกตัวเอง ไม่ใช้ความหวัง เป็นข้ออ้างในการไม่ลงมือ เขายอมรับว่าชีวิตอาจไม่ได้หรู อาจไม่ได้ง่าย แต่อย่างน้อยมันเป็นชีวิตที่เขาดูแลเอง การรับผิดชอบชีวิตตัวเองทำให้คุณไม่ต้องรอการอนุญาตจากใคร ไม่ต้องรอคำปลอบใจ ไม่ต้องรอความเห็นใจ เพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ไม่มีใครเห็น พอเพียงคือการยืนบนขาของตัวเอง แม้จะยังไม่แข็งแรง แต่มั่นคงกว่าการยืนพิงคนอื่น แล้ววันที่ชีวิตสั่นคลอน คุณจะไม่ถามว่า ใครจะช่วยฉัน แต่คุณจะถามว่า ฉันควรทำอะไรต่อ นั่นแหละ คือพลังของคนที่พอเพียง ไม่ใช่พลังที่ดัง ไม่ใช่พลังที่อวด แต่เป็นพลังเงียบๆ ที่ทำให้ชีวิตเดินต่อได้ โดยไม่ต้องรอใครมารับผิดชอบแทนอีกต่อไป
พอเพียงไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่ม
หลายคนเมื่อได้ยินคำว่า พอเพียง มักเข้าใจผิดว่า นี่คือการจำกัดชีวิต คือการปิดประตูความฝัน คือการยอมแพ้ แต่ความจริงคือ พอเพียงไม่ได้หมายถึงจุดจบ มันคือจุดเริ่มของชีวิตที่แท้จริง พอเพียงคือการมีสติในการใช้ชีวิต เลือกสิ่งที่จำเป็น ตัดสิ่งฟุ่มเฟือยออก และโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ คนที่พอเพียงอาจไม่ได้รวยที่สุด อาจไม่ได้มีทุกอย่างที่อยากได้ แต่เขามีอิสระ อิสระจากการกังวลเรื่องเงิน อิสระจากการเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่น และอิสระจากความกลัวว่าจะเป็นภาระของใคร นี่คือจุดเริ่ม เพราะเมื่อคุณเริ่มจากความพอเพียง คุณจะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้น คุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่สำคัญในชีวิตคืออะไร สิ่งไหนเป็นความสุขจริง ๆ และสิ่งไหนแค่ภาพลวงตาที่เราถูกสอนให้ปรารถนา พอเพียงทำให้คุณมีแรงเหลือในการทำสิ่งที่คุณอยากทำ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกว่าต้องทำ ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าต้องมี คุณอาจเริ่มต้นการเก็บออม เริ่มต้นการวางแผนอนาคต เริ่มต้นการดูแลสุขภาพ และเริ่มต้นการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า นี่คือจุดเริ่มที่แท้จริงของชีวิต ชีวิตที่ไม่ถูกเร่ง ชีวิตที่ไม่ถูกรบกวนด้วยความกลัวและความกังวล ชีวิตที่คุณเลือกเดินตามจังหวะของตัวเอง พอเพียงยังช่วยให้คุณเผชิญกับอนาคตได้มั่นคงขึ้น เพราะคุณไม่ต้องรอใครช่วย คุณไม่ต้องพึ่งใคร คุณเตรียมตัวเองไว้แล้วสำหรับวันที่ชีวิตอาจไม่เป็นใจ และเมื่อคุณเริ่มจากพอเพียง คุณจะพบว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่ความสุขอยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างไม่กังวล อยู่กับสิ่งที่คุณมี และพอใจกับสิ่งที่สร้างขึ้นเอง ดังนั้น อย่ามองพอเพียงเป็นข้อจำกัด อย่ามองว่ามันทำให้ชีวิตแคบลง พอเพียงคือ ประตูสู่ชีวิตที่มั่นคง ชีวิตที่เบา ชีวิตที่สงบ และชีวิตที่เต็มไปด้วยความอิสระและศักดิ์ศรี นี่แหละคือจุดเริ่มของชีวิตใหม่ ที่ไม่ต้องรอใครมาช่วย ไม่ต้องหวังพึ่งใคร และไม่ต้องกลัววันที่ไม่มีใครอยู่ข้างคุณ พอเพียงวันนี้คือชีวิตที่คุณเริ่มควบคุมได้จริง ๆ
ข้อคิด เมื่อเราพูดถึงความรัก หลายคนมักคิดถึงความรักที่มอบให้คนอื่น แต่ความรักที่สำคัญที่สุด บางครั้งไม่ได้อยู่ที่ใครอื่นเลย แต่มันอยู่ที่ตัวเราเอง การอยู่อย่างพอเพียง ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน เรื่องของใช้ หรือวิถีชีวิตเรียบง่าย แต่มันคือการเลือกที่จะรักตัวเองอย่างแท้จริง การพอเพียงคือการบอกกับตัวเองว่า ฉันดูแลชีวิตของฉันได้ ฉันมีสิทธิ์ในการเลือกทางเดินของตัวเอง ฉันจะไม่ปล่อยให้ใคร หรือตัวฉันเองมาทำลายความสงบของฉัน
หลายครั้งเรารู้สึกเหนื่อย เพราะพยายามวิ่งตามใครสักคน พยายามทำให้ชีวิตเหมือนคนอื่น พยายามสร้างความสุขชั่วคราวเพื่อคนอื่น แต่ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการสนองความต้องการของคนอื่น และไม่ได้เกิดจากการพยายามมีทุกอย่างเหมือนคนอื่น ความพอเพียงช่วยให้เราหยุดวงจรนี้ และหันมามองตัวเองอย่างจริงใจ เรารู้ว่าอะไรจำเป็น อะไรไม่จำเป็น และอะไรที่ทำร้ายใจเรา การอยู่อย่างพอเพียงทำให้เราไม่เป็นภาระใคร และในขณะเดียวกันทำให้เราไม่สูญเสียศักดิ์ศรีของตัวเอง เพราะเราพึ่งพาตัวเองได้ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใด นี่คือความรักที่แท้จริง ความรักที่ไม่หวังผลตอบแทน ความรักที่ให้เราอิสระ ให้เราไม่ต้องกลัวมันข้างหน้า ให้เราไม่ต้องหวังพึ่งใครเพื่ออยู่รอด ความพอเพียงไม่จำเป็นต้องหรูหรา ไม่จำเป็นต้องโดดเด่น แต่ทำให้ชีวิตสงบและมั่นคง เมื่อคุณรักตัวเองด้วยการพอเพียง คุณจะเริ่มมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ รอบตัว คุณจะรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่มี และไม่ถูกความอยากหรือความเปรียบเทียบทำลายใจ และนี้คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณเบาขึ้น แม้โลกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แม้คนอื่นอาจไม่เข้าใจ แต่คุณก็รู้ตัวว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว อยู่อย่างพอเพียงไม่ใช่การยอมแพ้ชีวิต แต่เป็นการเลือกทางเดินที่รักตัวเองที่สุด เป็นการบอกตัวเองว่า ฉันพอเพียง ฉันอยู่ได้ ฉันมีค่า ดังนั้นทุกการตัดสินใจที่คุณเลือกใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่ว่าจะเรื่องเงิน เรื่องเวลา หรือเรื่องความสุข นั่นคือความรักที่แท้จริงที่คุณมีให้ตัวเอง และเมื่อคุณรักตัวเองด้วยพอเพียง คุณจะพร้อมรับมือกับทุกวัน ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง ไม่กลัวความลำบาก และไม่ต้องหวังพึ่งใครเพื่อทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์ เพราะความรักที่แท้จริง เริ่มต้นจากตัวคุณเอง และอยู่อย่างพอเพียง คือวิธีที่ดีที่สุดในการรักตัวเองอย่างแท้จริง